สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีข่าวหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมาก นั่นก็คือ Google เปิดตัวระบบแปลภาษาที่เราใส่เสียงภาษาไทยเราเข้าไป แล้วมันจะพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างชาติให้เราได้เลย แต่สิ่งที่ซีสงสัยก็คือว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากมาก มันมีวรรณยุกต์เยอะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีเทคโนโลยีต้องลองใช้กับอาชีพเขาดูว่าจะช่วยให้อาชีพเขาใช้งานได้จริงหรือเปล่า เริ่มกับพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างด้านหลังซีก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ไปไหนครับ
อันนี้ยังไม่เป๊ะอะคะมันขึ้นคำว่า I go พูดเป็นภาษาไทยเข้าไปแล้วขายฝรั่งเลยดีกว่า รับอะไรดีคะ โอเค
Can I have some fried rice, please?
อยากได้ข้าวผัดหวัดดีจ้ะข้าวผัด
สวัสดีจ้ะ ข้าวผัดนะคะ
อ่า
บางโปรดมาจากไหนคะ <laughs> ข้าวผัดบางโปรด โอเคข้าวผัดหน่อยนะ คือคำว่า please เขาแปลว่าเป็นบางโปรด ซึ่งแปลผิดนิดนึง แต่นี่คือคุณป้าฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องค่ะ
Small, please.
จานเล็ก เอาจานเล็กหรือคะเออ
โอเค คุณป้าบอกแค่นี้ไม่ต้องแปลจ้า Thank you so much ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
What do you think about this application?
When the translation of uh, the Thai there wasn't very clear, but you could kind of, if you apply a bit of common sense, you can kind of work it out. So would you like longer length or smaller length? You can kind of work out she's saying, do you want larger or smaller? Yeah.
เขาบอกว่าเอ่อจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ตรงมากหรอก แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเวลาเราใช้แบบ common sense ในการแปลหรือพยายามใช้คำที่สั้นลงหรือคำที่กระชับขึ้นเนี่ยก็จะแปลคุยกันรู้เรื่อง ซึ่งก็จะดีกับชาวต่างชาติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากค่ะ โอเค thank you so much.
You're welcome.
เราได้กลุ่มตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า Google Voice Search ยังไงก็คงจะต้องพัฒนาต่อไปแต่ในที่ที่เสียงดัง ๆ มาก ๆ บางทีมันก็เพี้ยนไปค่อนข้างเยอะ แต่ในที่เสียงเบาๆที่ทดสอบแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยอ่ะดีกว่าพูดภาษาไม่ได้เนอะ
กสทเตรียมให้ความรู้คนไทยทำยังไงถึงดูทีวีดิจิตอลได้ ซิสโก้เผยแนวโน้มอาชญากรไซเบอร์ทุนหนามากขึ้น และใช้วิธีที่ซับซ้อนจนจับได้ยากมากขึ้นด้วย นักวิจัยเผยการโพสต์ข้อความด้านบวกลงสังคมออนไลน์ จะส่งผลให้คนอื่นโพสต์ข้อความด้านบวกแม้ไม่รู้จักกันก็ตาม เตือนนักท่องเที่ยว ฮังการีออกกฎหมายถ่ายรูปคนแปลกหน้าโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นถือว่ามีความผิด ไลน์ท้าชน Skype เปิดบริการใหม่ ไลน์ Call ให้ผู้ใช้โทรเข้าเบอร์บ้านและเบอร์มือถือทั่วโลกได้
พิสูจน์แล้วนะคะว่าใช้ได้จริงแค่ไหนลองไปพิสูจน์กันเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ